ในการหาสูตรอย่างง่ายกับสูตรโมเลกุลเราจะมีอยู่ทั้งหมด กี่ข้อนะคะตะกี้ สี่ห้าข้อเนาะก็ต้องจำให้ได้นะคะ มาดูมาดูนะ สารประกอบชนิดหนึ่งประกอบด้วยซัลเฟอร์ ห้าสิบจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก ออกซิเจน สี่สิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก ถ้ามวลโมเลกุลเท่ากับ หกสิบสี่ ให้หาสูตรอย่างง่ายแล้วก็สูตรโมเลกุลหาสองคำถามนะ เราก็เริ่มเลยมันมีขั้นตอนอยู่ขั้นตอนที่หนึ่งทราบว่ามีอะตอมใดเป็นองค์ประกอบบ้าง ก็มี S กับมี O ดูจากโจทย์นะ S กับ O ขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สองให้เอาน้ำหนักของแต่ละตัวมาวางถ้าไม่มีน้ำหนักก็เอาเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่สามเอามวลอะตอมของแต่ละตัวหารซัลเฟอร์มวลอะตอมสามสิบสองครูเอาสามสิบสองมาจากไหนเอ่ยเอามาจากตารางธาตุค่ะ มวลอะตอมเลย ออกซิเจนมวลอะตอมเท่าไหร่มวลอะตอมสิบหกครูก็เอามาวางไว้นะคะ หลังจากนั้นหลังจากนั้นนะ ข้อสี่ ขั้นตอนที่สี่นะคะพอหารเสร็จแล้วครูจิ้มเครื่องคิดเลขครูได้ หนึ่งจุดห้าหก กับ สามจุดหนึ่งสอง ขั้นตอนถัดไปครูบอกว่าขั้นตอนถัดไปต้องเอาตัวที่น้อยที่สุดหารอ่า หนึ่งจุดห้าหก กับ สามจุดหนึ่งสอง ตัวไหนน้อยน้อยกว่าก็ หนึ่งจุดห้าหก น้อยกว่าก็เอา หนึ่งจุดห้าหก หารตลอดหารทุกตัว อ่าอันนี้หารกันจะได้หนึ่งอันนี้หารกันจะได้สองคราวนี้ถามว่าต้องปัดไหม ไม่ต้องปัดละไม่ต้องปัดเพราะอะไรเพราะมันเป็นจำนวนเต็มแล้วคือหนึ่งกับสองนะคะเราก็ทราบได้เลยว่ามี S อืม หนึ่งอะตอมอ่าก็จะได้เป็น S ห้อยหนึ่ง แล้วก็มี O สองอะตอม นะคะก็ O ห้อยสองหรือเราจะเขียนเป็น เอส โอ สอง อ่า ถามว่าถามว่าอันนี้คือสูตรอะไรนี่แหละค่ะไอตัวที่ได้นี่แหละ เอส โอ สอง เนี่ยเราเรียกว่า สูตรอย่างง่าย หรือเราเรียกว่าสูตร Empirical ตอบได้เลยคำตอบที่หนึ่งถูกไหมคะอ่านี่คือคำตอบที่หนึ่ง จากนั้นหาสูตรโมเลกุล สูตรโมเลกุลหาจากไหนสูตรโมเลกุลกับสูตร empirical มันมีความสัมพันธ์ว่า สูตรโมเลกุลเท่ากับ มวลโมเลกุลเท่ากับ สูตรอย่าง ง่าย คูณด้วย n สูตรโมเลกุลเราไม่รู้เรากำลังหาแต่เราทราบมวลโมเลกุลเราบอกหกสิบสี่ถูกไหมคะจากโจทย์ หก สิบสี่ ก็ได้เป็น หกสิบสี่ เท่ากับสูตรอย่างง่ายก็ เอส โอ สอง ถามว่าครูเอาสูตรอย่างง่ายมาจากไหน นี่เลย นี่คือสูตรอย่างง่ายหรือสูตร empirical นะคะ คูณด้วย n หกสิบสี่ จะเท่ากับเอามวลอะตอมของแต่ละตัวมาเขียนในวงเล็บให้เรียบร้อย ซัลเฟอร์ สามสิบสอง นะคะ มีตัวเดียว ออกซิเจนมี สอง ตัว ออกซิเจนตัวหนึ่งสิบหก มี สอง ตัวก็คูณ สอง เข้าไป แล้วทั้งหมดคูณด้วย n เห็นไหมคะ อันนี้คือวงเล็บใหญ่นะ อ่า นี่คือวงเล็บนี้ ต่อมาครูจะได้ว่า หกสิบสี่ เท่ากับ สามสอง สิบหก สอง สามสอง สามสอง บวก สามสอง ได้เป็น หกสิบสี่ n หา n ย้าย หกสิบสี่ มันคูณอยู่กับ n ย้ายไปหาร เพราะฉะนั้น n จะมีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ หาร หกสิบสี่ ก็เลยเท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นสูตรโมเลกุลเท่ากับ เอส โอ สอง คูณ n เอส โอ สอง n เท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นสูตรโมเลกุลก็เป็น เอส โอ สอง อ่า ซึ่งไม่ต้องแปลกใจค่ะที่สูตรโมเลกุลสามารถที่จะเหมือนกับสูตรอย่างง่ายได้นะคะ กลับไปทบทวนนะ